ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอาบรรยากาศ ข้าว เหนียวมาเลยพี่น้องมาเบิ่งเกลาะเบิ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียว นาอยู่ข้าง กันครับ ข้าวเจ้า นี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่น พ่นเอา ก็งามอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ปลากำลังสิขอน น้ำกำลังสิขอนปลากำลังสิ อันนั้นครับ นี่ครับพี่น้อง เอ่อ ล่มแล้วก็มีได้พี่น้องงามหลาย ขนาดพ่นนั่นนี่พี่น้องพ่นเอา พ่นก็มีสามก็มี พ่นก็สิได้ดีกว่าดำ มันที ห่วงก็ไล่เลี่ยกันใกล้สิพอได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ก้มแต่ว่าขอว่าแตะก้ม บ่ดนก็ได้เกี่ยว พี่น้อง ขอแต่ได้ก้ม ใสเริ่มใสแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่พอเหมาแล้วไปเฮ็ดเหมาพอดีเลยพี่น้องเขา เขาเจ้าไปเฮ็ดเหมาก็ซ้ำนี่แหละ นี่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดนาข้าวเหมาโลละ ห้าสิบหกสิบพุ่นเด้พี่น้องเขาเจ้ามาขายปลีก โลละร้อย ขายส่งไปเอาหม่อง ที่เขาเจ้าขัวเขาเจ้าตำ มันสิมีโรงข้าวเหมา ก็อยู่สิประมาณโลห้าสิบ หกสิบขาประจำ นี่แหละครับพี่น้อง สรุป ออกมาให้พี่น้องเบิ่งปีนี้ ข้าวงามอยู่พี่น้องแต่ว่า นาผมงามหลายข้าวบ่ได้หลายปีนี้ งามก็งามข้าวเจ้า ข้าวเจ้านี่งามอยู่พี่น้อง ข้าวเจ้านี่งาม นี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาเบิ่งพี่ทั้งพี่เกี่ยวแล้วเด้พี่น้อง ข้าวปีนี้พ่นกับหยอดต่างกันครับหยอด ข้าวเจ้ากขสิบห้า มันบ่แพร่พี่น้องบ่คือข้าวมะลิ ข้าวมะลินี่แพร่ดี แต่ว่าก็งามงามคักงามแน่พี่น้องท่วมหัว <coughs> ท่วมหัวยื่นมือไปเลย เบิ่งแต่ต่อ ข้าวก็ได้ ทั้งผมทั้งลุมเขา เพิ่นว่าไปเอาไม้น้ำเพิ่นน่านหาเก้า ก็กำลังใกล้แล้วล่ะพี่น้องพอๆกันนั่นล่ะพี่น้อง พอกันกับมวลนี่แหละ การ ที่ได้เก็บเกี่ยวก็สิพร้อมๆกัน แต่ว่าต้นบ่สูงคือข้าว กอคอครับกอคอหก กอคอน่านห้าเก้าน่านห้าเก้า มีสายพันธุ์ใหม่ออกมาอีกหลายพี่น้องเขามีทุกปีเปลี่ยนนำก็บ่ทัน เขา บางเที่ยก็ถึกนาบ่ถึกนา นี่ถ้า สีนั่นก็สิไว้ ให้เพิ่นเอา ควายมาเลี้ยงครับเนี่ย คันบ่ได้เฮ็ดหยังก็ได้ เอามาสรุปปีนี้เด้อพี่น้องเอ้ย สามของเพิ่นเพิ่น อันนี้สองไร่สามงานสี่ห้าสิบห้าหกสิบตารางวา ก็ได้บ่ บ่ถึงไร่ละ ตันครับ ไร่ละบ่ถึงตันพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาสรุปเขา ปีนี้พี่น้อง นี่เขา พ่น เขาพ่นเขาว่าน เขาก็สิได้ต่างกันเด้พี่น้อง ผมเห็นของพี่น้องหม่องหนึ่งเพิ่นว่านเอา เขาว่าน ได้ไร่ละตันได้ไร่ละอุ้ม อุ้มละตัน รถก็อุ้มละตันละพี่น้อง ได้เขาสามอุ้ม ก็ถือว่าได้ดีอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าของผมนี่ข้างใต้ นะครับ ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง อยู่ประมาณวันที่ เจ็ดที่แปด เต็มที่ก็ว่าประมาณวันที่สิบครับ ประมาณวันที่สิบเต็มที่ก็ได้ เต็มที่ก็วันที่สิบนี่ข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวเหี่ยหลาย เหี่ยอยู่เด้พุ้นน่ะ มาเก็บเอา ขนาดมาเก็บเอาแล้วยังอันนั้นอยู่พี่น้อง เอาไว้ให้ไก่ เพิ่นมาเอาฟางไปควายแล้วล่ะ งัวควาย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ เอาหญ้าเอาเฟืองให้กิน ฟางเฟือง แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเอิ้นบ่คือกันเด้พี่น้อง ภาษาอีสาน คนอีสาน คนอีสานคือกัน แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเอิ้นบ่คือกัน เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ลงมาอัปเดตหลายมื้อครับ สองมื้อ คาแต่ยากตากข้าว กู้ข้าวก็ได้ ยี่สิบกระสอบครับ สองไร่ สองไร่ก็ได้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดสอบ แต่มันสอบใหญ่ปีนี้พี่น้อง บ่สอบน้อย ถ้าสอบน้อยคือปีกายนี่ก็อาจสิประมาณ สามสิบ กว่า ข้าวนี่บ่ บ่อันนั้นครับ ข้าวเจ้า กข สิบห้า นี่มันบ่แตกกอพี่น้อง มันสิบ่แตกกอคือข้าวมะลิ แต่ว่าน้ำหนักดีกว่ากันเด้ ถ้าหว่านก็อาจสิดี ข้าวเพื่อนม้วนนี่เขาอาจสิเป็นข้าวประเภทหว่านเอา ดำ คันดำเอาก็ถี่ครับ พี่น้อง มาเบิ่งข้าวนาผมก่อน ไฮ่พุ้นปลายเหลืองเลยครับพี่น้อง นี่ ไฮ่นี่ก็ตัดหญ้าออกอะ ทรงไคอยู่เด้พี่น้อง น้ำมันหง น้ำมันได้ขัง นี่ครับ ข้าวหยอด แต่ว่าถี่ก็บ่ได้ถี่ปานใดครับ เพราะว่าข้าวหยอดก็แตกกอดีเด้พี่น้อง ถือว่าแตกกอดีอยู่ ไฮ่น้ำมีแล้ว บ่แตกกอมันดีปานใด น้ำมันบ่อันนั้น ตัดแล้วมันเลยเตี้ยกว่าเก่า แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง เอารถเกี่ยวเอา คาดว่าสิเอารถเกี่ยว ใกล้สิกำลังพับผึ้งครับ แต่ว่าก็ทรงแก่กว่าซุมข้าว กข นั่นอยู่ครับ ฟังทางนี้ ย่างลงมาอัปเดตมาเบิ่งครับ มาเลาะ แต่ว่าปีนี้น้ำ น้ำบ่ได้ รักษายากปานปีกาย ปีกายนี่น้ำได้มาอัดอยู่ตลอดครับ ปีนี้น้ำบ่ค่อยได้อัดพี่น้อง แต่หญ้าเม็ดหญ้าสีดำๆน้อยๆเนี่ยเม็ดหญ้าขี้อ้นครับพี่น้อง หญ้าขี้อ้นแดง เวลาเกี่ยวเข้าไปแล้วมันติดไปนำพี่น้อง หลาย เนี่ยพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เดี๋ยวรถเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไร่ละแปดร้อย ไร่ละแปดร้อยไร่ละแปดร้อยครับ นี่ก็อยู่ประมาณสามไร่ ประมาณสามไร่กว่าๆ สามไร่นี่สิได้จักสองอุ้มบ่เนาะพี่น้อง ข้าวมันบ่หนาบ่งามปานใด ก็สิได้วางอุ้มกว่าๆคือเก่าครับ ปีนี้ ปีหน้าครับบ่ไหวก็สิเปลี่ยนสไตล์ใหม่ครับ ปีนี้ ผมเปิดเฮ็ดบ่ค่อยได้ลงมือเกี่ยวปานใดปีนี้ บ่ได้ดำหว่านหยอดเอา ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ ถือว่าก็พอแก้ขัดไคกว่าไปซื้อเพิ่นกินเนาะ <laughs> ซื้อเพิ่นก็ที่จริงแล้วก็บ่หมดหลายดอกพี่น้อง กินซื้อกินก็ได้บ่หมดบ่หมื่นเด้ แต่ว่านี่เฮา เฮา เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ ถึงได้ทุนได้กำไรพร้อม เอาไปเวลาเฮาบ่อันนั้นกินบ่หมดเฮาก็เอาไปขาย ก็ได้มาทดแทนกันครับ ค่าลงทุนลงแรง ค่าปุ๋ยค่าไถ คุมื้อนี้มันต้องได้ใช้รถ บ่คือสมัยก่อนใช้งัวใช้ควายไถนาลงทุนเป็นเดือน จั่ง จั่งแล้วแต่ละปีครับ มันมีรถอีแต๊กก็ใช้รถอีแต๊กน้อยไถคาด ก็ค่าน้ำมูกน้ำมันอีกครับ ค่าคนดำคนเกี่ยวแต่ละปีเนาะครับพี่น้อง ลงทุนคุมื้อนี้เฮ็ดหยังที่บ่ฟ้าวบ่ฟั่งบ่ได้ บ่ทันอยู่ทันกิน <laughs> ตามยุคตามสมัยครับ ต่อไปก็การดำไร่ดำนานี่ก็หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องต่อไป ถ้าฟาดข้าวนี่หมดไปแล้วพี่น้อง ตีข้าวเคาะข้าวฟาดข้าวหมดไปแล้ว หายากหาเบิ่งยากครับ แต่ว่าก็สิยังหลงเหลือ แต่ว่าส่วนหลายก็มีแต่ปั่น ใช้รถปั่นรถสีเอา ส่วนหลายครับ แต่ว่าต่อไปก็รถเกี่ยวแล้วบัดนี้พี่น้อง เริ่มตีเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วแถวนี้ แต่กี้มาอยู่ใหม่ๆ ยังบ่ทันมีรถเกี่ยว โดนจั่งสิเห็นเทื่อหนึ่งครับ มาอยู่ สามสี่ ปีขึ้นหลัง สิบ่ค่อยเห็นรถเกี่ยว แต่ว่าปีนี้เอาลงแทบทุกท่งครับ ลงแทบทุกท่ง มันต้องมาหักต้นทุนแล้ว กับจ้างคนเกี่ยว กับใช้รถสี มันใช้ต้นทุนหลายกว่ากันครับ คันจ้างเกี่ยว จ้างคน จ้างมัด มัดนี่ก็จ้างเด้พี่น้อง จ้างมัด คันผู้ใดบ่มีกำลัง ก็สิมาช้า ค่อยๆเฮ็ดบ่ทันครับ แล้วก็จ้างรถสีครับ ร้อยละห้าหกสอบ คุมื้อนี้ครับ น้ำมันแพง ร้อยหนึ่งเขาเจ้าก็หักไปหกสอบ น้ำมันแพงก็ได้ น้ำมันแพง แต่ว่าถ้าเอารถเกี่ยวมานี่ มันคงบ่เสียหลายปานนั้นบัดนี้ครับ ก็เลย ต้นทุนมันก็เลยหักค่าใช้จ่ายไปได้หลายกว่ากันครับ แล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานทางอื่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางอื่นครับ ก็สิได้ค่าเรือค่าแฮง ค่าเหี่ยแฮง ไปขายแรงงานทางอื่น ก็สิได้มาจุนเจือสิ่งที่ขาดหายไปอีก ต่างไวกว่ากันครับ ไคกว่าสิมา มันบ่คือสมัยก่อนครับ หาอยู่หากินนำไร่นำนาก็ได้ บ่อึดบ่อยาก คุมื้อนี้ติครับ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ต้องได้ซื้อ <laughs> ข้าวน้ำซ้ำปลา คันผู้ใดบ่มีข้าวมีน้ำก็ต้องซื้อ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องซื้อครับ ต้องซื้ออยากซื้อกิน ต้องใช้เงินอีหลีนะพี่น้อง ต้องฟ้าว อืม เอามาเว้าให้พี่น้องฟัง มาเบิ่งแล้วก็สรุปแล้วก็งามดีเด้อพี่น้อง ปีนี้ก็ได้ เผลอแป๊บเดียวก็สิได้เฮ็ดงานนาอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากเกี่ยวไปแล้วบ่ดน <laughs> บ่ดนก็สิเผลอแป๊บเดียวก็ได้เฮ็ดนา ผมมาอยู่นี่ได้เฮ็ดนาสองสามเที่ยแล้ว สี่เที่ยแล้ว เผลอแป๊บเดียวได้เฮ็ดนาอีกแล้ว เผลอแป๊บเดียวได้เฮ็ดนาอีกแล้ว ว้า ไว มันไวหลาย เผลอแป๊บเดียวก็ได้เฮ็ดนาอีกแล้ว เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ มาท่านี้ต่อไปก็งานตัดอ้อยพี่น้อง ตัดอ้อย ครับพี่น้องครับผม เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ กราบขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องวิถีแบบชาวนา ประจักษ์ channel ได้มีกำลังแรงใจ ครับ ม่วนครับ มาเห็นท่งไฮ่ท่งนา ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้ก็มีแฮงใจแต่ละปีแต่ละปี สรุปผลงานก็ดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงพอแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ